คือจั่งเสียงคนย่างอยู่ข้างใน แม่นว่าเจ้าได้ยินคือข่อยเคยได้ยิน
ก็เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่น
เฮ้ยยายต่อย
ขอให้ลูกเกิดมาขอให้
เฮ้ยยายต่อยขึ้นไปยางมันน่ะ
เฮ้ย อิหยัง
นั่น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 
เฮ้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมเพิ่งมาถึงนะครับ ก็ พอดีเปิดกล้องตรงหน้าศาลปู่พญาเต่าพอดีนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel กับป้าต่อย Channel นะครับก็ มาอยู่ที่ศาลปู่พญาเต่าแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาตามต่อขอโชคลาภ นะครับป้าต่อยกำลังเมื่อกี้กำลัง
ค่ะ
สลับไฟกล้องอยู่นะครับ
FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชม
นะครับ
วันนี้ก็ได้เดินทางมาแล้วค่ะทางช่องมาวิน Channel มาวิน ค่ะ พญาเต่ามื้อนี้มานำกันสองคนเนาะค่ะเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม สวัสดีทางช่องป้าต่อยด้วยนะครับ
จ้า
วันนี้มาตามนะครับขอเลขเด็ดกับปู่พญาเต่าของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 นะครับ
มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ วันนี้ก็มาตอนคืนเนาะค่ะ ขอเสียง
ขอสำรวจด้านบนก่อนนะครับว่ามี กระรอกกระแตหรือเปล่านะครับ
บ่มีลมเลยค่ะท่านผู้ชม ไม่มีลม ไม่มีลมเอ้า เดี๋ยวเบิ่งหน้าปู่ ปู่คือยิ้มเปื่อยๆอยู่แท้ ปู่ยิ้ม คือจั่งปู่ยิ้ม
ปู่เต่ามาเป็นปู่ยิ้ม
เออ ปู่พญาเต่านั่นล่ะ คือจั่งเพิ่นยิ้ม
นี่ถึงว่าปู่ยิ้ม
แม่น
ปู่ยิ้มอยู่บ้านเขาบ่ได้มา
นี่คือจั่งเพิ่นยิ้มให้ แสดงว่าเพิ่นรับรู้เนาะ
ปู่พญาเต่ายิ้มต้อนรับเลยนะครับ
มาหา
ครับ
แต่ว่าเอฟซีบอกว่าให้ส่องเบิ่งต้นไม้ ให้ส่องเบิ่งต้นไม้อยู่ซ้ายมือ
โอ้ หม่องนี้นะ
แม่น ที่เป็นรูปกากบาท อุ๊ย เป็นคือหน้าคนแท้
ใส่หม่องใด
เนี่ย เป็นเหมือนหน้าคนโผล่เลย
เออ มันคนอ้าปากเลยอย่างเงี้ยต่อยนี่ นี่เบิ่งทางด้านนี่
เป็นคือจั่งคน
จริงนะครับ
แต่ว่ามีเอฟซีบางท่านเพิ่นว่าหม่องนี้คือประตูมิติอีกประตูหนึ่ง หม่องกากบาทนี่
เพิ่นว่าจั่งซั้นน่ะ
เออ
อุ้ย บ่เป็น
แม่น เพิ่นว่า
บ่เป็นตาบ่กล้าเข้าใกล้แต่นี่
นี่นะคะ
เพราะมันย้านทะลุไปอีกมิติหนึ่ง
เข้าไป
สิกลับมาบ่ได้
074
074
แม่น
FC เห็นในตัวไหนครับ ป้าต๋อยเราเห็นประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับตัวเลขก็นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
นี่นะคะ ป้าต๋อยเห็นคือเป็นตัวเลขเลย
ไป
ศูนย์เป็น
มาฮอดมาถึงเพิ่นแล้วนะครับ ก็จะได้เตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้นะครับ เดี๋ยวผมไปสำรวจด้านหลังก่อนนะครับ ว่ามีอีหยังบ่นะครับ เพราะว่ามีคนมาเรื่อยๆ เด้ ยายต๋อย นี่นะครับ นี่ต้นไม้ ต้นไม้นี่เป็นต้นไม้ตายจริงนะครับ กิ่งไม้ กาบไม้ก็มีแต่กาบแห้งๆ กิ่งแห้ง ก็ระวังแต่หัวนะครับ นั่งอยู่ข้างล่าง
ขอเพิ่มบุญบารมีกับปู่พญาเต่า อุ๊ย มีวินแมงอิหยังตัวบักใหญ่เลย
หืม
นี่
ใส่
นี่แมงหยังนี่
อุ้ย อุ้ย ระวังอย่าไปบายมันเด้อ
เนี่ย
มันคล้ายๆ แมงภู
ฮะ
แมงภูป่าเด่น นี่ เออ ระวังอย่าไปใกล้
มันมีพิษอยู่บ่
โอ้ย มี
เนี่ย
แมงภูบ้านปวดสำไรแมงภูป่าให้คักกว่านั้นเด้ แม่น
อุ้ย ท่านผู้ชมน่ะ ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ไป
เฮ้ย
เดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้ปู่พญาเต่าก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวไปตั้งกล้องก่อนนะครับ
ค่ะ ไปแล้วค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านทั้งสองช่องเลยนะครับ
สวัสดี FC
วันนี้ผมกับมาวิน ผมกับป้าต่อยนะครับ ก็มาอยู่ที่ศาลปู่พญาเต่านะครับ
ค่ะ
เพื่อจะมาตามต่อขอโชคลาภของงวดวันที่นะครับ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2568
แม่นค่ะ แต่ว่ามื้อนี้จะว่าฮ้อนบ่
ฮ้อน เอ้า อบเอา มันเป็นอากาศเงียบๆ ผิดปกติอีหลีมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าเอาหยังยายต่อยมื้อ แต่ว่าเบิ่งปู่ เพิ่นคือยิ้มดีแท้ยายต่อย
เออ คือจั่งปู่ยิ้มน่ะ เข้ามาแต่ทีแรกๆ เลย เห็นยิ้ม
เดี๋ยว ผมขอไปจุดเทียนก่อนนะครับ มีเทียนใหญ่อยู่หั่น จุดเทียนให้ปู่แล้วก็จะได้เตรียมธูป เตรียมดอกไม้สักการะกราบไหว้ปู่นำกันนะครับ
ปู่เพิ่นก็ดีใจ สาธุ มีหมู่ยามค่ำคืน เฮ้ย ได้ยินเสียงอีหยังบ่
บักค้อโลนมั้ง นี่บัก
อ๋อ ติ
บักไม้โลน สาธุ สาธุเด้อปู่เอ้ย มื้อนี้ลูกหลานมาหาปู่ บ่ได้มาลบหลู่เด้อปู่เด้อ มื้อนี้ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่พญาเต่าปู่ศักดิ์สิทธิ์ ก็ปกป้องลูกหลานเด้อ มีอันใดบ่ดีเข้ามาปู่ก็ดูแลลูกหลานเด้อ มื้อนี้ลูกหลานก็ได้มาสักการะกราบไหว้เพื่อสิหาแนวทาง เพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปต้อน FC ทางบ้านที่ผู้เพิ่นตกระกำลำบากเกี่ยวกับหนี้สิน กับปัญหาเงินทองในสภาวะเศรษฐกิจจั่งซี้ล่ะปู่เอ้ย เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดี
ขอเด้อ เด้อ ปู่พญาเต่า มื้อนี้ลูกหลานป้าต๋อย Channel ตั้งใจมาหาปู่ มาขอเลขเด็ดนำปู่ ขอให้ปู่หยิบเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวตรงๆ ของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ขอให้ปู่หยิบออกมาเลยเด้อปู่เด้อ สาธุ เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เอ้า
ง่าไม้แห้งเด้เจ๊ต๋อย
โอ้ย ง่านี่แท้เลย
เออ ว่าตัว เพราะว่าต้นไม้ตายยืนอยู่นี่
อ๋อ ง่านี่แท้เลยเนี่ย แสดงว่าปู่เพิ่นปัดออกให้เด้อ บ่ถืกหัวข่อย เนี่ย ปกติหล่นลงมาสิถืกซื่อหัวเลยเด้นี่ มันมาถืกหลังคากระเด็นลงมานี่
เออ
บ่ถืกหัว
ปู่เพิ่นปกปักรักษาดูแล
ปู่เพิ่นปัดออกมาให้
ลูกหลานมาหาเพิ่น
ขอจุดเลขธูปก่อนเลย ปู่หยิบออกมาให้ตัวนี้เด้อปู่เด้อ สามตัวตรงๆ เด้อปู่ 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ ปู่พญาเต่า หูแก้วตาทิพย์
อากาศอบอ้าวนะครับ
บ่มีลม
อบอ้าว บ่มีลม เงียบสนิทเลยนะครับ
ปกติเฮามานี่สิมีกับแก่ฮ้องเด้เนาะ
แม่น ตุ๊กแกก็ไม่ได้ยินเสียง
ตอนกลางคืนตุ๊กแกสิฮ้อง ถ้าฮ้อนๆ อ้าวๆ จั่งซี้นะ แฮ่งฮ้องดี แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ยินเสียงตุ๊กแกฮ้อง
สาธุ อ้าว จุดธูปบอกกล่าวกัน งวดที่แล้วบ่แม่นเลขไปเข้าอยู่คลิปของบ่าวแพ็กกับน้องน้ำบ่
แม่น
เข้า 06 บ่
แม่น 06
นะครับ
บ่าวแพ็กเลขธูปเพิ่นก็ได้
ของน้องน้ำเข้าลูกปิงปองบ่
แม่น ของน้องน้ำเข้าปิงปอง แต่ว่ายังเงียบเลยมื้อนี้เนาะ เงียบผิดปกติเลยวิน เงียบจนเป็นตาย้านท่านผู้ชม
ไป เดี๋ยวมาบอกกล่าวไปพร้อมๆ กันนะครับ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ สาธุแม่นางธรณี เจ้าที่เจ้าฐาน เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา ณ ป่าแห่งนี้ โปรดเปิดโชค เปิดดวงชะตา ให้ลูกให้หลาน ให้เอฟซีทุกท่านทุกคน ให้มีโชคลาภ ให้ได้โชคปังๆ สามโตของงวดนี้ ปู่พญาเต่าโปรดผายให้ลูกให้หลาน โดยการเสี่ยงทาย จุดเลขธูปและเขย่าเซียมซี ให้ได้สามโตตรงๆ เด้อปู่เด้อ ของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 เพื่อเป็นแนวทาง ลูกหลานก็จะได้เป็นสะพานบุญ นำไปฝากไปต้อนเอฟซีทั่วโลกที่กำลังรอชม รอติดตาม รอเพิ่งบุญบารมีนำปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในขณะนี้ ขอให้ได้เข้าสามโตตรงๆ ปังๆ ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
ปู่พญาเต่าเปิดโชคเปิดดวงให้กับลูกกับหลานกับเอฟซีทางบ้าน ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในช่องป้าต๋อย ช่องมาวินอยู่ในขณะนี้ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่เด้อปู่เด้อ
ได้เลขเด็ดสามโตตรงๆ นะปู่เอ้ย เอาแตกเปรี้ยงป้างโลดงวดนี้
ขอให้เข้าตรงๆ เลยเด้อปู่
ให้เขาได้ซาว่า 10 บ้านซาห้าบ้านลือ ว่าปู่พญาเต่าให้เลขแม่นคัก เอาให้ดังเปรี้ยงป้างไปเลยเด้อปู่เด้อ หยัง
คือจั่งเสียงคนย่างอยู่ข้างใน แม่นบ่ เจ้าได้ยินคือข่อยบ่ได้ยิน
ก็ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่น
เฮ้ย ยายต่อย
ข่อยได้ยินคือเสียงคนย่าง
ว่าหันข้าถ้าอธิษฐานบอกปู่อยู่ บ่ได้ยิน
ว้า สองเทื่อแล้วนะ เดี๋ยวจะมาถืกหัว แต่ว่าก็สาธุเด้อ แสดงว่าปู่เพิ่นปัดออกให้เด้อ อันใดบ่ดีบ่งามเพิ่นปัดออก
เอาจะไปเขย่าเซียมซี
มาขอเลขธูปกับเขย่าเซียมซี สาธุเด้อ ปู่พญาเต่า พร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทาง เทวดาอารักษ์ที่สิงสถิตปกปักรักษาอยู่ ณ สถานที่ป่าดอนหม่องนี้ พร้อมทั้งแม่นางธรณี ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมี มาขอเลขเด็ดนำปู่ ขอให้ปู่
เฮ้ย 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 คุณไอ้ยางมันน่ะ เฮ้ย
อิหยัง
นั่น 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 นั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
ป๊าด อันใด
อยู่หั่น ย่างหลบ
อุ้ย
ต้นไม้ไปหั่นมาหั่น
น่ะ
โอ้
เอาคือว่าซั่น
เดี๋ยว
เฮ้ย
มีหยัง มีทางพี้อีก
แต่พ่อก็ได้ยินเสียงคนย่างได้ยินวิน ท่านผู้ชม ได้ยินเสียงคนย่างอยู่ด้านใน
ตัว เห็นลอยมาทางนี้ยายต่อย
น่ะ ย่างหรือลอย ไวแท้
อยู่นี่ย่าง แต่ว่าบ่ฮอดพี้ ลอยไปเลย
เอา
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เขย่าเซียมซี
กำลังสิเขย่าเซียมซีเด้เมื่อกี้น่ะ
ไป เขย่าเซียมซีก็จะได้ลากลับ
สาธุเด้อ หยิบออกมาเลยเด้อปู่เด้อ
ไม้แรกครับ ไม้แรก หมายเลข 4 ครับ หมายเลข 4 สาธุ ไม้ที่สอง หมายเลข 6 ครับ 6 กับ 9 พี่น้องกันนะครับ 46 นะครับ ไม้ที่สามหล่นมาแล้วครับ ไม้ที่สาม หมายเลข 1 ครับ หมายเลข 1 ตามนั้นนะครับ
461 หรือว่า 491
461 ครับ
หรือว่า 497 โอ้
ก็เดี๋ยวดูเลขธูปก่อนนะครับว่า
สาธุ
ไหม้เบิดไปนะครับ เลขธูปยังไหม้ไม่หมดนะครับ เลขธูปยังไหม้บ่ทันเบิดยายต่อย
เห็นคนย่างมาวินก็เห็นคน เห็นลอยเลยบ่
เฮ้ย ยายต่อย มียังแล่นขึ้นต้นไม้ว่างั้น
เฮ้ย
พุ้น พุ้น พุ้น
อุ้ย
ฮึด ฮึด
คือสิว่าซั่น เอา ปาด แม่นอีหลีนี่แม่นนี่
เฮ้ย
แม่นบ่
แม่น หายแล้ว
อุ้ย
แม่นอีหยังวะ
แม่นโตอีหยัง
บ่ฮู้
อุ้ย คือเป็นจังซั่น
แล่นบ่มีเสียงเลย เป็นแบบลอยๆ เลยไหม
อุ้ย
เฮ้ย
บ่เคยเห็นแบบนี้เด้
เห็นที่ตรงจุดนี้เด้ว่าหั่น จุดนี้ แบบไอ้กำลังภายในไปเลย
อุ้ย นั่น
เฮ้ย ไฟล้ม
ตั้งบ่ดีบ่
ตั้งดีทั้งสองโตเลย แต่ว่าล้ม คือล้มพร้อมกันยายต่อย
นี่มันแปลวขึ้นนี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเอฟซีสิว่ามืด
มืดแท้ละนี่ มันบ่ขึ้น ไฟล้มแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปเอาไฟขึ้น ทำไมถึงล้มพร้อมกันทั้งสองตัวเลย
แต่ว่าเห็นอีหยังแล่น
นี่ครับ
แล่นไปทางหั้นล่ะเมื่อกี้ โอ้ย ด้านหลังไวๆ เลย ฝากเบิ่งเลขธูปไป
เลขธูป
เลขธูปไหม้เบิดไป
เลขธูปไหม้ได้สองตัวแล้ว ไป เดี๋ยวพาเอฟซีไปเบิ่งเลขธูปนะครับ
ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเลขธูปแล้วก็สิลาปู่กลับเลย ไปค่ะ
ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ เพราะว่าอยู่โดนบ่ได้เด้ยายต่อย เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่บ่ปกติหรอก ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูป เฮ้ย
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 เอ้า
เอาเขี้ยหล่นลงมาบ่
เออ มาแต่ไสนี่ เอาท่านผู้ชม
เอาเขี้ยตัวนี้อยู่นี่ได้ว่าไงนี่
เออ นี่อยู่ทางนี่
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย นั่น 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 ฮะ
ท่านผู้ชม
อุ๊ย เปียก ไม้กาไม้โลนแท้เลย ไป ไป ไปนะครับ
ลูกหลานเด้อ ลูกหลานมาดี ลูกหลานมาขอโชค
ไปนะครับ ไปดูเลขธูปก่อน
ที่ทางบ้าน ไปเลยค่ะ ไปดูเลขธูปของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ.
เลขธูปนะครับ
นี้นะคะ
ได้
ไปดูเลขธูปกัน
538 นะครับ มือก็สั่นนะครับท่านผู้ชม เป็นสั่นๆ เลยครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ
มาขอโชคขอลาภนำปู่
538 นะครับ เอาตามนั้นนะครับ
538
แม่น
โอ๊ย
เฮ้ย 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 เอ้า
โอ๊ย น้ำแดงเหี่ยเลย
ฮะ
บ่ทันได้เฮ็ดหยังเนี่ย กำลังสิเบิ่งเลขธูป อุ้ย
โอ้ย
บายศรีคือตก
เอาบายศรีตกมาอยู่พี้เลยเจ๊ต่อย
เออ
อุ้ย อุ้ย ขนคิงลุกเลย เดี๋ยวผมเก็บบายศรีขึ้นก่อนนะครับ โอ้ย สาธุ สาธุเด้อปู่เอ้ย เอาบายศรีขึ้นหล่นลงมาพี้ พานบายศรีล้มเลย เดี๋ยวผมเก็บพานก่อนนะครับ เฮ้ย
หรือว่าปู่เพิ่นจะได้ใหม่
ไม่เยอะ อันนี้ก็งามอยู่เด้ปู่ ใหม่ๆ อยู่เด้นี่ โอ้ย นี่ครับ สาธุเด้อปู่เอ้ย อย่าตื่นอย่าทวงลูกหลาน ลูกหลานมาขอเลขไปฝากไปต้อนเอฟซีทางบ้าน แต่ก็สนับสนุนแต่ลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
เลขธูป
เป็นแนวทาง
ที่ขอกับศาล
เพื่อไปสะพานบุญให้กับเอฟซีทางบ้าน ให้เพิ่นได้เสี่ยงโชคลอตเตอรี่รัฐบาล
538 538 นี่นะคะท่านผู้ชม เลขธูป 538
เดี๋ยวผมสำรวจดูด้านนี้นะครับ
เด้อ ปู่ให้แล้วลูกหลานก็สิขอลากลับ ก็สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทาง หาแนวทางไปฝากไปต้อนเอฟซีทางบ้าน ผู้เพิ่นกำลังรอโชคลาภ กำลังรอความหวังจากปู่นะคะ บ่ว่าสิเป็นเลขธูป เลขเซียมซี
เอฟซีว่า เพิ่นว่าให้ส่องเบิ่งเลขอยู่ต้นคอปู่เลยเจ๊ต่อย
ต้นคอปู่
เออ เพราะว่าเลขมันมีเลขเคยเข้าอยู่หั่น นี่ตรงนี้เลขเคยเข้า เจ๊ต่อย
หม่องใด
เห็นบ่ที่ต้นคอหม่องอัน หม่องมีลูกประคำ เห็นบ่
อ๋อ นะครับ เห็น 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 นี่ เป็นเลข 93 เด่น
แม่นบ่
แม่น 93 นะคะ
ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขตัวไหนครับ
093 เว้ย เอ้า ปู่ขยับอย่างนี้วิน
โอ้ย ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคือปู่ขยับนะมัน
เอ้า ท่านผู้ชม
กำลังสิเบิ่งเลขกับ
อยู่ต้นคอ
นะครับ เมื่อกี้กำลังจะดูเลขที่ต้นคอปู่นะครับท่านผู้ชม
อ๋อ เดี๋ยวเบิ่งใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เห็นเป็นเลข 3 นะครับ
0903
เห็นบ่
แม่น 903 อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ได้ยินเสียงหยัง
ฮะ
อุ้ย เสียงหยังอยู่เทิงต้นไม้
ฮะ
นั่น
นั่นแหละ เดี๋ยวไฟฉาย ไฟฉายผมเนี่ย
ข้างหลังเจ้าแหม ต้นไม้ข้างหลังเจ้าอยู่สูงๆ พุ่นน่ะ เห็นบ่ เอ้ย ท่านผู้ชม
ไม่มีอะไรนะครับ
คือบ่มีหยัง แต่ว่าได้ยินเสียง
ไป ลากลับซะ เจ๊ต้อย ลาปู่กลับเถอะ
ค่ะ
เพราะว่าเลขก็ได้แล้วนะครับ ปู่เพิ่นให้แล้ว ไปนะครับท่านผู้ชม จะได้กราบลาปู่ไปแล้วนะครับ
โอ้ย มื้อนี้มาวินก็เห็นแปลกๆ ปู่เอ้ย อย่าเฮ็ดให้ลูกให้หลานเห็นหลายเถาะ
สาธุเด้อ ปู่พญาเต่า มื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel กับป้าต้อยก็จะได้ขอโตลากลับแล้วเด้อปู่เด้อ มื้อนี้ก็มาขอเลขเด็ดสามโตก็ให้เข้าเด้อปู่ ของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ให้ได้สามโตตรงๆ ปังๆ เด้อ เลขท้ายรางวัลที่ 1 ปู่เอ้ย ให้ลูกให้หลานนำไปฝากไปต้อนเอฟซี ผู้กำลังรอความหวัง รอเพิ่งบุญบารมีนำปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ สถานที่แห่งนี้ โปรดเมตตาสงสาร โปรดผายให้ลูกให้หลาน ให้ได้สามโตตรงๆ ดังตั้งใจของงวดนี้เด้อปู่เด้อ ปังๆ แตกเปรียงปังแล้วเด้อนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้ลาเอฟซีไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้างวดหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel ป้าต๋อย Channel และทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม บ่าวแพ็ค Channel น้องน้ำ Channel และพ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็จะได้กลับลาไปแล้วนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตามนั้นนะคะ